อะไรไอ้วอลเพนหมันไส้ยิงแม่ง นี่ <laughs> ไม่ให้เก็บอ่ะไม่ให้เก็บอ่ะเออมีอะไรป่ะไม่ให้เก็บอ่ะ <laughs> ไม่ให้เก็บอ่ะเออมีอะไรป่ะเออ เอส Shop ร้านเติม Robux ราคาเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพเติมเข้าไวมากมีบริการกด game pass ทุก map มีกล่องสุ่มด้วยเริ่มต้นที่สิบบาทเท่านั้นเองของดีๆรอท่านอยู่สนใจติดต่อเพจ Facebook หรือเว็บไซต์ได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมกิจกรรมมาแล้วเว้ยก็คือกิจกรรม Egg Hunter นะครับผมก็คือมันจะให้เราหาไข่ทั้งหมดยี่สิบฟองนะเว้ยใน map นี้แหละแล้วก็เอามาแลกรถถังคันนี้นะครับผมผมคิดว่าน่าจะเอามาแลกคันนี้นะ ผมว่ารถถังคันนี้มันต้องโหดแน่นอนเดี๋ยวเราไปหาไข่กันเลยว่ามันจะอยู่ไหนกันยี่สิบฟองนะเดี๋ยวผมไปแต่งตัวก่อนแป๊บนึง <laughs> ขออนุญาตแต่งตัวโอเคนะครับผมมาแต่งตัวเสร็จแล้วยานพาหนะที่ผมแนะนำเอาไปนะผมว่าเฮลิคอปเตอร์น่าจะง่ายสุดละคิดว่านะมาเดี๋ยวผมจะพาบินหากันเลยนะท่านผู้ชมว่ามันจะอยู่ไหนกัน โอ้มีคนหาเต็มเลยเว้ยเราจะไม่ทำร้ายใครนะ มันจะอยู่ตรงไหนอะท่านผู้ชม แล้วไข่มันจะอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยอันนั้นอะไรอะสถานที่อะไรอะอันนี้อัปเดตใหม่ปะเฮ้ย ยังไงไข่ท่านผู้ชมผมเห็นแล้วมันจะเป็นแสงสีทองชี้ขึ้นฟ้ามาแบบนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะ ยังไงเราก็ต้องมาเก็บเอาในเนี้ย นี่นี่ผมเจอแล้วฟองแรกท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้นะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว กระเด็นกระเด็นอยู่ตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใกล้ๆบ้านหลังคาแดงโอเคแล้วเราเก็บไงอะ อ๋อเก็บก็โดดใส่ไข่เลยนะ <laughs> โดดใส่ไข่เลย เดี๋ยวคอปเตอร์กูทำไมเป็นแบบเนี้ย เฮ้ยได้ไงฟองที่สองท่านผู้ชมอยู่ตรงบ้านที่มันอัปเดตมาใหม่นะท่านผู้ชมโอเคเก็บไข่เราไม่ต้องกด E กดอะไรนะเราโดดใส่ไข่เลยไข่มันจะเป็นไข่ลายทหารแบบเนี้ยเนี่ย โอเค เจอแล้วท่านผู้ชมสองฟองแล้วอีกสิบแปดฟองเว้ยอีกแบบ แบบแบบแบบไกลยาวไกลเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเจออีกเหรอ ก็ได้สามแล้วดิงั้นเอ้าทำไมมันมาตกที่เดิมอ่ะ ท่านผู้ชมผมได้สามฟองแล้ว มันจะอยู่ตรงนี้นะลองมาดูมันจะมีแสงขึ้นด้วยนะโอเคให้สังเกตแสงนะเว้ยโอเค บินต่อเลยโอเคท่านผู้ชมมา ผมได้สามฟองที่เดียวกันเลยเมื่อกี้ ตอนนี้น่าจะไม่มีคนฆ่ากันหรือเปล่าเขากำลังเก็บไข่อยู่นะมีใครจะลบกันปะเนี่ยอย่าได้เว้ยขอแบบอยู่เงียบๆได้ปะ มีคนไปยึดเกาะกลางอีกยังมีอารมณ์ไปยึดอีก เห็นไหมผู้ชมท่านผู้ชมผมเห็นอีกแล้วอยู่ข้างหน้าเนี่ยท่านผู้ชมอยู่ตรงบ้านในเนี้ย เออสังเกตแสงดูโอเค โอเคอยู่ตรงนี้นะ ก็สังเกตดูเอาแล้วกันนะผมก็บอกสถานที่ไม่ได้เหมือนกันเพราะผมก็ ไม่รู้จักแมปนี้มากเท่าไหร่หมายถึงแบบรู้จักแผนที่ในเกมโอ้ยกูตกข้างล่างเวรกรรม มาโอเคใบที่สี่ของเรา ได้เรียบร้อยคอปเตอร์กูไปไหนมาเนี่ย ท่านผู้ชมผมเห็นอีกละด้านหน้าท่านผู้ชม นู่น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 ตรงนู้นใกล้ๆแอฟริกา โอเคเราก็เจอนะครับผมใบที่เท่าไหร่วะใบที่หกหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ย ใจเย็น missile tag ใจเย็น โอเคมา ใบที่เท่าไหร่แล้ววะ โอ้ยเบื่อมากตอนลงคอปเตอร์มึงต้องกระโดดแบบนี้ดิวะ โอเคเก็บไปใบที่ห้าโหอีกสิบห้าใบ เฮ้ยท่านผู้ชมผมเห็นอีกแล้วท่านผู้ชมใบที่หกอยู่ข้างหน้านะ อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย ผมว่าน่าจะหาใครหามันหรือเปล่าเพราะว่าผมเห็นเครื่องบินเขาบินผ่านจุดเนี้ยโดยที่เขาไม่จอดเลยนะโอเคมาใบที่หกของเรานะครับผม จะถึงแล้วไหนดูใบที่เจ็ดดีมีเปล่าดูอนาคตไว้ก่อนนะ <laughs> โอเคมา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  นี่นะครับผมไข่ลายทหาร เก็บกันเลยโอเคหกใบ ใบที่เจ็ดอยู่ไหนเอ่ยออกมามอบตัวซะโดยดีเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นใบที่เจ็ดแล้วท่านผู้ชม อยู่หน้าฐานทัพประเทศอะไรวะ <laughs> โอเคเราเจอใบที่เจ็ดแล้วนะครับผมผมว่าแต่ละคนน่าจะ drop ที่ไม่เหมือนกันนะแต่มันง่ายอย่างหนึ่งเว้ยมันไม่เหมือนกิจกรรมรถถังนะท่านผู้ชมกิจกรรมรถถังเราต้องไปหาชิ้นส่วนเองใช่ไหมล่ะเฉพาะจุดแต่อันนี้มันจะมีแสงสีส้มไว้ท่านผู้ชมซึ่งมันจะให้เราแบบ ดูได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะโอเคอันนี้ใบที่เจ็ดนะจ๊ะ มาอีกสิบสามใบท่านผู้ชม ผมว่ารถถังคันนี้มันน่าจะโคตรโหดแน่เลยผมคิดว่านะ ดูจากลักษณะท่าทางแล้วไอ้นี่ไงท่านผู้ชมใบที่ใบที่แปดหรือเปล่าเออโอเค อยู่บ้านหลังสีแดงเหมือนเดิมนะอยู่จุดนี้ผมว่าที่มันทำมาใหม่เนี่ยมันน่าจะ ให้เราหาได้ ง่ายขึ้นหรือเปล่า มันคล้ายๆว่ามันจะเอาคนมา จุดใหม่ให้มากที่สุดอะไรประมาณนั้นมาชมจุดใหม่หรือเปล่ามันเลยเอาไข่มา drop อยู่ตรงนี้นะอันนี้ผมเดาเอา นี่ดูดิ เอาเอาคอปเตอร์ไปด้านล่างนะอย่าจอดบนหลังคานะเพราะเราจะลงไปเก็บไข่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอา คอปเตอร์ไม่ได้นะจอดข้างล่างดีกว่าโอเค มาท่านผู้ชมได้แล้วเว้ย ไปที่แปดไม่ใช่ไปที่เจ็ดเด้อเออ มานั่นท่านผู้ชมผมเห็นอีกแล้วอยู่เกาะกลางท่านผู้ชม โอ้ไปเอาตรงนี้เสี่ยงมากเลยท่านผู้ชมแบบเกาะกลางนะเว้ยมันจะเสี่ยงมากเลยนะเว้ยเห็นไหมเส้นสีส้มๆเนี่ย โคตรเสี่ยงเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปเอามันจะได้หรือเปล่า โอ้ยใจใจสั่นว่ะใจสั่นเพราะว่าเกาะกลางตอนนี้มันไม่มีใครยึดด้วยเว้ยใจเย็นใจเย็นอย่ามีใครมานะเว้ยใบที่เก้านะท่านผู้ชม เอาดิ ผมขอแบบเอาแบบสวัสดิภาพได้ปะ โอเค มาท่านผู้ชมได้เก้าแล้วรีบหนีรีบหนี อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆเก้าแล้วท่านผู้ชมมามามาอีกสิบเอ็ดใบนะเว้ย ไอ้ไอ้นี่มันมันบินผ่านเกาะกลางมันโดนยิง <laughs> บี สิบเจ็ด คันเนี้ยโอเคผมเจอแล้วใบที่สิบสิบเอ็ด โอ้ยมันจะกิ้งอีกละเวรกรรมมา สิบแล้วสิบแล้วสิบเอ็ดบ้าเลย ท่านผู้ชมผมเห็นอีกแล้วอยู่แถวฐานทัพไอ้นี่เลยเว้ย เฮ้ยใจเย็นจะยิงกันดี ใจเย็นใจเย็น เอาผมเห็นหน้าฐานทัพไอ้นี่อีกแล้วท่านผู้ชมอ๋อโอเค ผมว่ามันน่าจะ ตกจุดไม่ต่างกันมากท่านผู้ชมก็ดูจุดที่ผมเก็บเอานะ ผมว่ามันน่าจะ อยู่ไม่ต่างกันนะคิดว่านะ แต่ตรงตรงนี้มัน drop ลงอีกแล้วเว้ยแป๊บเดียวนะ แบบเร็วมากอะมันมันตกอีกที่แรกผมก็มาเก็บรอบรอบนี้ที่นี้รอบหนึ่งนะโอเค มา <laughs> สิบเอ็ดแล้วอีกเก้าอีกเก้า เราจะได้รถถังแล้วเว้ยท่านผู้ชม เฮ้ยตรงนี้ตรงเนี้ย ที่เดิมนี่หว่าใช่ไหม ถ้าไอ้ warplane ขับผ่านแสดงว่าเขาจะไม่เห็นนะ แสดงว่าเขาเขาไม่เห็นจริงๆแสดงว่ามันจะเห็นใครเห็นมันจริงๆด้วย โอเคมาไปที่สิบสอง จะครบยี่สิบแล้วว้อยแฮ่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  เออเอาดิ อีกแปดนะอีกแปด อีกแปดนี่ไงเฮ้ยเจอแล้วเว้ยแบบง่ายเลย เฮ้ยเราจะพยายามบินไปตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะโดนสอยเอาได้นะ ผมเสี่ยงอยู่นะตอนนี้มาที่ที่เสี่ยงมากเลยคอปเตอร์ผมก็ใกล้จะแตกแล้วท่านผู้ชมโอเค โอเคสิบสามเฮ้ยอีกเจ็ดเว้ยอีกเจ็ดเท่านั้นโอเคสิบสามแล้ว ยังไงผมเจออีกแล้วเอาที่เดิมนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแถวบ้านหลังนี้มันตกบ่อยจังวะ โอ้โหใจเย็นตอนนี้มีมีโดรนหรือเปล่ากับ บี สิบเจ็ด คอยบินอยู่แถวๆเนี้ยแล้วมันยิงระเบิดทำไมนะเฮ้ยใจเย็นๆเขาหาไข่กันโอ้ย อย่ามาก่อกวนดีแต่ก็ไม่ได้นะโหมดนี้เพราะว่าโหมดนี้มันเป็นโหมดฆ่ากันยิงกันอยู่แล้วนะ ถ้าใครจะทำอะไรก็ไม่ผิดใช่ไหมเออก็ไม่ผิด เหลืออีกเจ็ดท่านผู้ชมเฮ้ยหกดิสิบสี่แล้ว ลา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 อยู่ในเอ่ย เฮ้ยนะครับท่านผู้ชมผมเห็นแทงสีส้มอีกแล้วท่านผู้ชมอยู่ตรงกองทัพสหรัฐนะ โอเค นู่นแบบไกลเลยโอเคไม่ไม่ถึงนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลัดเกาะกลางไปดีกว่า เราต้องไปทางลัดนะ แล้วผมจะไม่โดนยิงเหรอผมก็ไปใกล้ๆตรงเนี้ย เวรกรรมแล้วผมต้องย่องเบาไปนะ ผมต้องลงวิ่งไปเอาท่านผู้ชมผมจะโดนยิงนะเนี่ยผมจะโดนเกาะกลางยิงนะเนี่ยใจเย็นๆ โอเคผมต้องย่องเบาย่องเบา ผมต้องย่องเบาท่านผู้ชมแต่ผมจะถือปืนไปด้วยเพื่อป้องกันตัวเอง เราจะถือลูกซองไปโอเคมาแล้วสิบห้าแล้วนะเจ๊ เฮ้ยนี่ไงไปที่สิบหกท่านผู้ชมอยู่ตรงหน้าฐานทัพอินเดียท่านผู้ชมมาดิ อาจจะครบยี่สิบแล้วนะเว้ย ใช่ไหมคอลเลกชันของเรานี่สิบห้าละ มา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  จะครบแล้วจะครบแล้ว เอาดิ สิบหกแล้วท่านผู้ชมมาดิ อีกสี่ใบเท่านั้นโอ้ยคอปเตอร์มา โดนต้นไม้อะไรมันเนี่ย นี่ไงเจอแล้วท่านผู้ชมสิบเจ็ดสิบเจ็ด โอ้ยใครมายิงอะไรวะเนี่ยโอ้ยใบที่สิบเจ็ด ใบที่สิบแปดมันจะอยู่ไหนนะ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  นั่นไงผมเห็นแล้วท่านผู้ชมใบที่สิบแปดนะท่านผู้ชมอยู่นู่นอยู่ จงอาร์เจนตินาเลยหูหูใจเย็นใจเย็น <laughs> ไอ้นี่มาเก็บไข่โดนเกาะกลางถล่มแล้วนะ <laughs> แค่มาเก็บไข่ก็ผิดแล้ว เอามันอยู่บ้านหลังแดงท่านผู้ชมที่ที่ผมไปเก็บทีแรกนะ ผมมาเก็บตรงนี้สามรอบแล้วนะเว้ย ตรงไอ้ไอ้ไอ้ที่อัปเดตใหม่เนี่ยที่บ้านแดงๆเนี่ย โอเค สิบแปดแล้วท่านผู้ชมสิบแปดแล้ว เอาเดี๋ยวแสดงว่าคนมาแย่งกันได้เหรอดูดิมันจะแย่งได้ไหม เอาแสดงว่าเขาเก็บไปผมก็ได้อีกเนี่ย เออว่ะเขาเก็บไปแล้วถ้าถ้าเรายังไม่เขาเรียกว่าอะไรถ้าเราเห็นหรือหรือมีคนเห็นที่ที่เดียวกันกับเราเราก็มาเก็บได้อีกนะมันไม่หายเว้ยสิบเก้าฟองแล้วท่านผู้ชมโอ้ยขึ้นคอปเตอร์มึง ให้ใบสุดท้ายแล้วนะเว้ยนั่นไงเห็นแล้วใบสุดท้ายโอเคอยู่ตรงกองทัพสหรัฐ เฮ้ยตรงที่ที่กูโดนยิงเลยนี่หว่าเวรกรรม โหแล้วแชทในเกมมันคุยอะไรกันมาเก้าสิบเก้าข้อความบวกเลยเหรอ มาท่านผู้ชมผมเจอแล้วอะไรไอ้วอลเพนหมันไส้ยิงแม่ง นี่ ไม่ให้เก็บอ่ะไม่ให้เก็บอ่ะเออมีอะไรป่ะไม่ให้เก็บอ่ะ ไม่ให้เก็บอ่ะเออมีอะไรป่ะเออ เอาดิผมได้ครบยี่สิบใบ โอเคมาเอ้ยเมื่อกี้ผมเก็บมันยังหลงเหลือโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปฐานทัพเราดีกว่าว่า มันจะได้อะไรนะครับผม ถ้าครบมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะโอเค มา นั่นไงเห็นแล้วตรงสีชมพูนะเห็นไหม เราต้องมาที่ที่จอดเครื่องบินที่จอดอะไร บี สิบเจ็ด พวก missile attack อะไรนะ นี่แล้วก็มากดตรงนี้ อู้มาเราผ่านภารกิจแล้วเราก็กด ไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำ quest ไม่ต้องต้องต้องมาซื้ออีกนะ เฮ้ย มันต้องมาซื้ออีกนะผู้ชมไม่ไม่ไม่ใช่ของฟรีนี่หว่า โอเคแล้วก็ประกอบไปเหมือนเดิมนะโอเคผมไม่ได้เตรียมตังค์มาด้วยดีที่มี อ๋อโอเคแล้วก็กดตรงเนี้ย อุ้ย มันอัพมันอัปเกรดได้ปะวะ อันนี้ป่ะอัปเกรด เฮ้ยยังไม่อัพดีกว่าเดี๋ยวเราเราไปใช้เวอร์ชันธรรมดาก่อน นี่นึกว่ามีคนบังคับปืนมันมันยิงเองได้เลยนี่หว่าท่านผู้ชม นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะ quest นะครับผมท่านผู้ชม มีทั้งหมดสี่นัดนะครับผมยิงได้รัวๆเลยนะ โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ quest หารถถังพูม่ารีคอนของเรานะครับผมก็ เขาเรียกว่าอะไรก็มาหากันได้นะ ยี่สิบใบยี่สิบฟองแป๊บเดียวแป๊บเดียวผมหาแป๊บเดียว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำยี่สิบกว่านาทีนะท่านผู้ชมที่ผม อัดคลิปเนี่ยนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับผม รีบมานะเผื่อมันหมดเขตเว้ย ผมแนะนำนะทีเด็ดเลยคันเนี้ย ผมชอบมันชอบทุกคันเลยเว้ยมันอันไหนมาใหม่มันจะมักเท่เสมอใช่ไหม โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย